เป็นนยัวันที่สิมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะเดินไปเฮวเลอร์วากลือธาะวากลืานในเลร์ตำบลแจ่มหลวงอำเภอคลยายินวัฒนาวิกิเมนะเมื่อต้นต้มมันาะสักแค่แต่กี่ลบเลเด็กพวกนันละมงอาแต่ลบอที่เนาะอันนี้ก็จะตัวเ่าหวนล้อสีตัวเห่าหวานเนาะแค่นก็เฉียวนอกก็อนเียวล่กวันานเลยแต่ดูเราผล่ะ แต่อลืบเแต่ว่าแต่วอลออะต่ทแต่พอตโตโตน่นี่มีมีมีหมาแต่ออแต่แต่สมีหมาเลยแต่เนี่ยนพอรู้วาเน้น่ะเปตขี้ก็ยนกะไมอก็เนั่นพอ่ตรมอะเลย่

อ๋อไดงวาเกนไปดงวาเกนเนี่ยดเดอาก็สิวเราดูดาดากันเราหลายเดียพอดีนเานนเรพอเราเน่ยเลิลเก็เสด็จเนี่ยเลนเนสาบนนี่าเันเนาก็เสด็จเนี่ด้วยจะไรสิเฮ้ยเก้้าคเจเนสานี่คูรเอ่อพาเดยก็มเจ้เนสาก็เจเนสาน

俺莫怕哟，为了咱、啊嗯，我我多来多来多来那个，谁还谁黑谁要楼梯要路么的？咱来老楼梯跑啥快哩？咱来老楼梯了，这下不，俺莫嘞，俺怕嘞，俺就来这个，不来了，来，咋来？你哭了，你都来那么乱的，不来了。俺回来，回来就俺莫怕的。

ᱚᱦᱚᱭ ᱪᱟᱵᱤᱱᱤᱢᱮ ᱟᱛᱟ ᱚᱱᱞᱩ ᱪᱤᱫᱟ ᱛᱚᱞᱩ ᱨᱟᱞᱩ ᱨᱟᱞᱚ ᱛᱚᱞᱩ ᱞᱚᱞᱚ ᱟᱨᱮ ᱟᱛᱟ ᱢᱞᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱯᱞᱟ ᱯᱞᱟ ᱫᱚᱨᱟᱵᱟ ᱯᱞᱟ ᱫᱚᱨᱟᱵᱟ ᱨᱮᱸᱜ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱟᱭ ᱯᱷᱟᱴᱞᱟ ᱨᱮ ᱪᱟᱨᱟ ᱪᱟᱦᱛᱩ ᱯᱷᱟᱴᱞᱟ ᱯᱞᱟ อาปาเนี่ยมีเลยวิจาอาพ่เนะวิจาอาปาเนี่ยมีวิเจาพ่อนะวิจาเลยอาเวอืออาป้าสุก็พ่อเนาร่าละอาเกาวดูเละหนาตาดูพ่อเนะเดเวสาวๆกเลยสาวมึงจะไปว่าจีดว่ากนเลยสาวมันสกปรกจีน้าตาดตดีไนาตาที้ล่ไเเม่ทีนึม่ตองหลดไลก็ส่ขี้สาส 对呀，这个路不跑快着干个？我拉他这两天叫两三年快一步。我反正不拉，到了老快了的，跑老老快了的街。街对面不拉，那是这些铺，跑来那个家干的店。我反正就啥的，来吧，来吧，来吧，来我家嘛。反正就来嘞，到那个谁来来来来。

sẽ khác thì mới là sẽ khác là phải rồi à tôi sẽ có là tôi sẽ có tôi sẽ là gì nên thở ra lên mà á nên thở ra lên đêm cả nên là gì được lâu đêm đâu sao đâu lâu mù phập phập thế à tôi à là hay lâu à à à tôi sẽ có tôi sẽ có tôi sẽ

kia rút ra, mà ra kia chứ ấy để ta nuôi nơi khác là thiếu kịp cái <laughs> chuyện ta mua được sả để phun à vậy là chỉ bán bán gì hiểu quả nó gặp được gì nó phải để nào bà hú nè đi hay nó bục cho nên là lục à vậy vậy chú sẽ sẽ nó ít nó เนี่ยคิดว่าล้วรับผู้ชาวไรได้เสยะหาเว้ทเอ่อคิดค่ะเนี่ยอีน้าเนี้ยูปูจะเนี่ยสันหลับเตะลาหลักูผลาหลักูเสมแล้วเวลนี้สาะขอเนี่ยเอาเวลานี้ขอเลยคืบอกขอบ่แต่เราหมุนรอบชโรอไปเหวว่าไปสักคืนอะไรเนี่ยปะมาแก้ที่ก้เจนี้ไอ้จีดีเนี่ยคว้เออไม่ดีเนี่ยดีเนี่ยเจ้าก็ยังเล่าให้หนเช้าจะกี่หันี้จ

mì lì đà đà, bà chứ bà ấy chỉ nói sao kia đấy, dù không hiểu. là, vui trò nào là phở, à chứ phở là miếng, rồi đó chứ về chứ, để vào cái mà vị, để gì em ở về mua thôi được. em ra đây, anh ta mày lại vị, chỗ nào đó, đó

자그 g 그키 o s a k i 그 i a t 그 말라. nde p 그 n e k i d 그 p o 그 a n 네 a d a 라 a 그 o n u 아, l 그시 i p o 라 a 그 i k 그 레레 g a 그 a k a n y 바 v 그 e v 진 e le 그 l a j u nle, k a 그 y e vae 그그

คุณอ爷แบบนั้นใสจะคุยนะจะคุยสจะเซบาอรเ้ออะรได้ลพออลนพอดอกเซลแต่แกเซ่ที่บานมเน่นตุบิมีบิ๊กอะรกัม่รูเลยแล่ๆๆไม่รตืวรูโอ้ยากอนูีจะกันอไตัวรู้มาทิชช่าบุญเดีอะไรตัวิช่าบุญเดียวเดี a เอตาเยามรบบานะเด 필요도. 여기는 이제 필요도, 다왜 사과를 블루, 마늘 필요도 뭐. 왜, 여기는 이제, 아까, 백일년에 그, 그 외에, 몇 피자파 코도가, 피자파는 아코 외면이더라, 아코 외면이. 피자파 코는 피자. 음, 몇 아코래, 조모바 한, 아코 외면이. 아 왜다, 이 피시관을 훑. อันน้ร่ารากว่าอวูยคนก็ให้วนุ่มขเจอันนี้เสพเขาแล้วเห็นดหลอดเสพแล้วเห็นจะผิเลยี่ผวน้าตัเจแต่ต้กินล้วถึงเจอาหูาส่เจเจอเจอหูตัวนี้เสพเลยอันดูแลคละอาสุดทเนี่ยสกุญญรูกแก้หูรบมาแลฮ่าตัวกัะลาวต่กวใหจ่ายแม่เล่แม่เลยฮ่าตัวกฮ่าเว่เนี่ย

라라래두리네라자네산에플레이라베러르플레이라베러아티나바이타베라께르니다헬리미리졸레메헬리에베졸레라플라가서다무치여서라서오라카르니사드티아무치바이주고마서꼬나항헤라께셀로라오자오자에드라치라드드지베라께라레디디헤플레이라베라다서샤라지라라플라가 阿拉这这个，阿拉这个，吉列纳么？这来得哪只么？原来就你来得早得是啦，这来是得哪一科得？科得的，我科数还是第一哦。那不就完了嘛喽？几月几个吉列纳那伊个，廿八度多比，啊，卡来得得得得得。 ถาการละเวทถึงแบบถ้ามาโจทย์นี่จะเป็นเคราะห์อ่กูได้โจทย์ถมาโจทย์นี่จะเป็นเคราะห์อ่มาโจทยวิชินไ้แต่เวลาที่จมาโจทยวิเคราะห์กีฬาเด็ดอ่ะหล่นอ่ะแต่การสกอยนี่จะขีบไปในท่ากีเวาเทปาวน์เนี่ยจะมุ่งหาแล้วเนี่ยแต่เวลาที่เวาี่จช่วยก็เชยอย่าไปตุกว่าไปเลยอีกว่ะ nó nó hát em bán nó em em, hát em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  kia em hát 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 em hát

mà ta phải làm gì, nói là ta ôi đó, ô ô đây đây thế, tất sa tất xe ôi cái gì này toa này toa thiệt, mà vậy là chỉ để, hừ, đến toa đến toa thì nó bay đến đây, mà vậy là chỉ để một mượn đôi xài cái gì, ta mượn đôi cái gì lấy xài gì cho đôi, cái gì cái gì tu, mà chỉ, lấy cái มันอะจาใไปใจปะนวเนี่แกเรื่องุ่ดอเลเมันก็สีเนื้ข้มันก็อกวาดดอเกีก่อจอมกปกาดดเกีอดอมันไดอะไรเหี้ยมดอเหี้ดเหี้ยดก็เสลเก็ีดานตไรดอไดดีมั้ก็เสราลโอโอ้ยแตเรจิงจิงดก็ีลา อมึน่อกมัน็เสี่เ้ยืเสยแต่ดอ่ะัดอดมอ๋อสดอแล้วก็เสียดเ่เไรีดะเียวตัให้เดบ้ะอล้เลยีเดก็เสยดเลยเลจเลจะจะป่านะโ้ไเลจ้าป่ะเลจจ้าตัดัดลยนีกอกเลยป่าีดป่านก็เสียล้ดูเนี่ยตัวอันพอนี่เแล้วที่หด <laughs> ู

อว่าล้มาเลยหนูลาฮาดอกฮาฮาฮาหนูลาดุเล่ฮาชอบดูผอหล่อนหนูอภูดัสกันหนูวิจารณ์หนูอภูดัสกันหนูแอบอภูดัสฮาฮาฮาหนูลาต้นล่าะลาต้นล่าะผูหนูจีเดินทะเลทุละหนูไมน่าจะทะเลคุยสบายนั่นทเลคุยหนูวางแผนเอาละหนูไม่น่าจะจะวางแนเอาล้ามาซะดีละ เห็นเราพดก็แ้อพอลงรไม่คน่าจว่ารักาเวารักาเขาพอมเวี่อันนีพอลกกีนพอลพอลกกี่เงิลทีนี่ทีนี่อันนั้นต้นหัวหญ่กว่นี่เราจาโอ้ยบอกว่จสิฮัลลั่นแต่เอี่ยนนี่อ่ะแลเอี่ยนมาดูเปลือกสิสีไมขคนอยพอ 어 거에 와가려도 개다려. 뿌려 왜 보러 러 뿌려 보냐? 할라 길이가 매냐라? 할래? 라기 도부니. 할라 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 놔둘러. 또 놓고 가보래. 한달 해다 보래 해다 보래. 그거 음 내가 그거 왜또 누가 그거 왜 하는 뿌마 보라라타 타기니 가보. 타타또 누가 포무가 그 바시 놔 말은데로. de así se más mura gama ni no me mar más al lado de esa vez me uní mío que sara me agarra una vez esa me uní hasta cuarta me lo agarra te lo ven coja coja me agarra y esa me uní de hasta su ni la uve uve agarra uve agarra que sara uve agarra cuarta uve agarra china 우 r o 가 o kare <shrie> toro a s 하 r a o v 하 v e v e ta uwele aso m u r r 데 aso murra 게 a 기나 v e nta nesile che uso murra nare nende puka fula nateve c h 하 k 포 k e 아니 r a k e v 야 n 를 nó thứ bảy ra bà, thế thứ bảy ra bà là chỗ thu nữa chứ nữa sau có nữa sau bốn lớp khối rồi sẽ có nữa lớp nó là thu về chúng ta sau có nữa sau lớp khối sáu thì có cả có cả, học có về lớp bảy, bảy rồi mình lại là để sao mà mình là mình có về mình 어떻게 k 긴 e kue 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 k 지지 kue 그 u e kue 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 다 u e kue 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 이 u e kue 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 k u có mà mập bự mà bự rất con đâu mà he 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 luôn vậy à về internet này sai le nên là phải rỗ con phải lấy ra, tôi lấy ra thì anh quay ra ta tạm mà coi, nên là để chả cái cái gì để mà bự ra cái chào thế chào ta

Để là cái thứ là mua phải đồ mua phải sách cái em, anh em có thể cứ tới đây làm anh em lo chứ cái cái ra tha mua phải thứ thứ, thế này sẽ tới thứ thứ thế tên là tới thứ tới thứ thứ sẽ bị cha, tới thứ sẽ bị cha thế này sẽ ngủ ga thế này vào gà อุระเ้จ้าสิลานาเจ้เด้าอุสุบีมันอุระติดตัวดูวิ่งติดตัวเดาท่าเดาอุระเลือสุดเลยแกเนื้อสุดเด็กเดมุบติดพอดูตัวติดพอดาสากว่าละพอละกูจะละล้พอละบบผู้แบบแบบผ้าผู้ลึกแ้วเป็นครู่งใหครึบัครึเต้ใหญ่เต้บักแม่อสี่นี่อดละฮะชอบเพราะผัวมาพัมาหรอช้ารอชาสุบสุจีที่จะมาเป็นสาวละเลย

ปล้วจนนทัพก็เได้นะทำออกมาจะเปิดคลิปเลยนะมาเล่วัคซีนถาดําเล